สวัสดีครับ คุณอยู่กับบิ๊วและนี่คือ pattaya paradise วันนี้ครับเราอยู่กันที่โซนหาดจอมเทียนพัทยาครับ โดยวันนี้เนี่ยบิ๊วมีความตั้งใจว่าอยากจะพาทุกท่านเข้ามาชมคอนโดมิเนียมและทำความรู้จักกับผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ อันดับหนึ่งของเมืองพัทยาครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่นี่แล้วกับโครงการ The Riviera by The Riviera Group Thailand ครับ The Riviera Group นะครับเป็นผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์เบอร์หนึ่งของเมืองพัทยาเลยครับซึ่งมีประสบการณ์มายาวนานกว่า 10 ปีด้วยกัน ซึ่งเจ้าของแบรนด์แบรนด์นี้เนี่ยก็คือคุณ Winston Gale และคุณ Sukanya Gale The Riviera Group เนี่ยเขามีโครงการคอนโดมิเนียมด้วยกันนะครับในมือเลยนะที่ถือครองอยู่ด้วยกันเนี่ยทั้งหมด 5 โครงการนะครับโครงการแรกนะครับได้แก่โครงการ The Palm วงศ์อมาตย์โครงการที่ 2 ครับคือโครงการ The Riviera wongamat ครับอันเนี้ยจะอยู่ในโซนวงศ์อมาตย์พัทยาเหนือทั้งหมดเลย ถัดมานะครับอีก 3 โครงการนะครับได้แก่นะครับโครงการ The Riviera jomtien นะครับอยู่ในโซนจอมเทียนเลย 4 นะครับจะเป็นโครงการ The Riviera Monaco ซึ่งจะอยู่ถัดไปที่โซนนาจอมเทียน จริงๆ แล้วในโซนนี้บิวต้องบอกก่อนว่ามันอยู่ใกล้กันมากเลยครับ The Riviera jomtien กับ The Riviera Monaco นะครับเพราะว่าจอมเทียนกับนาจอมเทียนมันห่างกันแค่ไม่ถึงกิโลเอาจริงๆแล้วนะ แล้วก็โครงการสุดท้ายครับก็จะเป็นโครงการ The Riviera Ocean Drive สำหรับโครงการแรกนะครับมีชื่อว่า The Palm วงศ์อมาตย์ Beach pattaya ตั้งอยู่ในซอยนาเกลือ 16 ครับตรงบริเวณโซนหน้าหาดวงศ์อมาตย์พัทยาเลย ซึ่งโครงการนี้เนี่ยจะเป็นโครงการคอนโดมิเนียม beachfront แบบที่ไม่มีถนนกั้นหนึ่งในไม่กี่โครงการของเมืองพัทยาด้วยครับ ตัวโครงการเนี่ยจะเป็นตึกสูงนะครับมีจำนวนห้องชุดทั้งสิ้น 544 ยูนิต บนเนื้อที่มากกว่า 5 ไร่ โดยโครงการนี้เนี่ยได้มีการสร้างเสร็จเมื่อช่วงประมาณปี 2558 ครับ และปัจจุบันเนี่ยได้มีการปิดการขายโครงการเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย สำหรับโครงการต่อมานะครับได้แก่โครงการ The Riviera วงอมาตย์ซึ่งเป็นโครงการแรกในเครือนี้นะครับที่ใช้ชื่อว่า The Riviera โดยโครงการนี้นะครับจะตั้งอยู่ในซอยนาเกลือ 16 บริเวณโซนหาดวงอมาตย์พัทยาเช่นเดียวกันกับโครงการ The Palm วงอมาตย์ Beach เลยครับตัวโครงการนี้นะครับจะออกแบบมาในสไตล์ Luxury ครับเป็นตึกสูงด้วยกันทั้งหมด 2 ตึกที่ความสูง 40 ชั้นและ 42 ชั้น โดยโครงการนี้ครับสร้างเสร็จเมื่อช่วงประมาณปี 2560 ที่ผ่านมาครับและมูลค่าของโครงการนี้เนี่ยรวมทั้งสิ้นนะครับอยู่ที่ประมาณ 3,800 ล้านบาท ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในโครงการที่มีมูลค่ารวมสูงสุดของหาดวงอมาตย์พัทยาเลยก็ว่าได้ครับและปัจจุบันเนี่ยห้องชุดของโครงการนี้เหลือเพียงแค่ไม่กี่ห้องเท่านั้นครับ โครงการลำดับที่ 3 ของเครือ Riviera Group นะครับจะใช้ชื่อว่า The Riviera jomtien ซึ่งโครงการนี้ครับจะตั้งอยู่ที่ถนนเส้นจอมเทียนสาย 2 ห่างจากทะเลเพียงแค่ประมาณ 200 เมตรเท่านั้นครับ โครงการนี้นะครับจะเรียกได้ว่าตั้งอยู่ในจุดกึ่งกลางอยู่ตรงใจกลางของจอมเทียนเลยก็ว่าได้ ซึ่งถ้าหากว่าเราขับรถมาจากเส้นสุขุมวิทและมองเข้ามายังฝั่งทะเลทางด้านฝั่งจอมเทียน เราจะมองเห็นตึกของโครงการ The Riviera ตั้งเด่นเป็นสง่ามากๆเลยครับ ตัวโครงการนะครับจะเป็นตึกสูงจำนวน 1 ตึกที่ความสูงทั้งสิ้น 46 ชั้น มีห้องชุดรวมทั้งหมดนะครับอยู่ที่ 1,072 ห้อง และนอกจากนี้ครับยังมีอาคารที่เป็น Commercial ตั้งอยู่ที่ด้านหน้าของโครงการอีกด้วยครับ มีจำนวนทั้งสิ้นนะครับที่ 25 ห้อง และความพิเศษนะครับของโครงการ The Riviera จอมเทียนนี้บิวต้องบอกเลยว่าเป็นโครงการแรกและโครงการเดียวในพัทยาที่ตั้งอยู่บนแปลงที่ดินหน้ากว้าง ซึ่งหันหน้ากว้างเข้าหาทะเลทำให้นะครับผู้พักอาศัยที่พักอยู่ที่นี่เนี่ยสามารถที่จะดื่มด่ำกับบรรยากาศของท้องทะเลได้อย่างเต็มที่ด้วยโครงการนี้ครับสร้างเสร็จเมื่อช่วงประมาณปี 2561 ที่ผ่านมาครับและปัจจุบันเนี่ยเหลือห้องชุดเพียงแค่ไม่ถึง 5% เท่านั้น โครงการลำดับที่ 4 ของเครือ The Riviera Group นะครับใช้ชื่อว่าโครงการ The Riviera Monaco ซึ่งเป็นโครงการสร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่น้องใหม่ล่าสุดของ The Riviera Group และของเมืองพัทยาเลยครับ ตัวโครงการนี้เนี่ยสร้างเสร็จพร้อมโอนกรรมสิทธิ์เมื่อช่วงประมาณสิ้นปี 2564 นี้เองครับ โดยตัวโครงการนี้นะครับจะตั้งอยู่ในซอยนาจอมเทียน 4 ครับใกล้กับร้านอาหารปูเป็นพัทยา ใกล้กับร้านอาหารลุงสวัยพัทยา ใกล้กับตลาดน้ำสี่ภาคพัทยา ซึ่งถ้าหากว่าใครนะครับที่กำลังมองหาคอนโดมิเนียมที่ให้ความเป็นส่วนตัว ทั้งในด้านของตัวโครงการเองก็ดี หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว location เองก็ดี โครงการนี้ครับ The Riviera Monaco ตอบโจทย์มากๆเลยครับ และนอกจากนี้นะครับโครงการนี้เนี่ยยังสามารถเดินทางมาสะดวกมากๆด้วย เพราะว่านะครับหลังจากที่ทางหน่วยงานภาครัฐ ได้มีการตัดถนนเส้นบายพาสจากกรุงเทพมาลงที่เส้นนาจอมเทียนแล้วเนี่ยก็ทำให้การเดินทางจากกรุงเทพมายังเมืองพัทยา หรือว่ามายังโครงการนี้เนี่ยสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ ตัวโครงการนี้นะครับจะเป็นตึกสูงด้วยกันทั้งสิ้น 40 ชั้นนะครับมีห้องชุดเพียงแค่ 413 ห้องเท่านั้น และทุกห้องนะครับมาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์แบบ luxury และเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบครบชุด เอาเป็นว่าแค่หิ้วกระเป๋าใบเดียวก็สามารถที่จะเข้าอยู่ได้เลย และตอนนี้ครับโปรโมชั่นและราคาของโครงการนี้ดีมากๆเลยด้วย แต่ว่านะครับห้องชุดเหลือเพียงแค่ประมาณ 20% เท่านั้น ยังไงถ้าหากว่าใครสนใจต้องรีบหน่อยนะครับ โครงการสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดของ The Riviera Group นะครับจะตั้งอยู่ที่เส้นจอมเทียนสาย 2 ครับ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยจะใช้ชื่อว่า The Riviera Ocean Drive ซึ่งความพิเศษของโครงการนี้ครับคือการรวมจุดเด่นของทุกๆโครงการมาใส่ไว้ที่นี่ที่เดียว มีครบและตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์นะครับ เดินทางก็สะดวกสถานที่ท่องเที่ยวใกล้ๆก็มีเยอะแยะ และห่างจากทะเลเพียงแค่ประมาณ 300 เมตรเท่านั้นเองครับ ตัวโครงการนะครับจะเป็นตึกสูงทั้งสิ้น 42 ชั้น มีห้องชุดทั้งหมด 513 ห้อง และทุกห้องครับมาพร้อมกับ Luxury Furniture และเครื่องใช้ไฟฟ้าเช่นเดียวกันเลย เรียกได้ว่ากระเป๋าใบเดียวก็พร้อมเข้าอยู่ได้เลยครับ โดยปัจจุบันนะครับตัวโครงการนี้เนี่ยจะอยู่ในขั้นตอนของการก่อสร้างครับอยู่ในขั้นตอนของการตกแต่งแล้วก็เก็บรายละเอียดเก็บ detail อีกนิดหน่อยครับซึ่งปลายปีนี้นะครับก็จะพร้อมให้ทุกท่านเข้าอยู่กับโครงการลำดับที่ 5 ของ The Riviera Group นี้ได้แล้วครับ และนี่นะครับก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆของ The Riviera Group Thailand นะครับใน EP หน้าบิวจะพาทุกท่านไปเจาะลึกกับโครงการ The Riviera jomtien กันนะครับสำหรับ EP นี้บิวต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กับบิวและ pattaya paradise ด้วย วันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ